ครับวันนี้วันพฤหัสนะครับ พามากู้รอบอีกแล้วครับ ดูบรรยากาศเช้านะครับ กี้ยกมาลูกแล้วนะครับ ได้สี่ตัวครับมันมีปลาตายเน่าผมเลยไม่ได้ถ่ายนะครับ เลยยกเลยอ่ะมาดูลูกต่อไปกัน เนี่ยครับ มีไหมมีอยู่นะครับมีชนอยู่ มีชนอยู่นะครับ มีตัวอยู่ หกตัวครับ อ่ะ เดี๋ยวหกตัวก็พอได้แก้ไขแล้วครับ อ่ะมาดูลูกถัดมากันครับลูกที่เต่าเข้าวันก่อนนะครับ เนี่ยครับ อ่ะมีชนอยู่นะครับมีชนอยู่ เหมือนมีปลาตายอีกแล้วไง โอ้โหนี่ครับถ้าเกิดวันนี้ไม่มากู้ก็เน่าครับ สี่ตัวครับ แต่ไซส์สวยครับ อ่ะ พอใช้ได้ มาดูลูกน้ำลึกนะครับ แรกๆนี่ไฮไลท์น่าดูนะครับลูกเนี้ย จะย้ายจะย้ายแต่มันก็ยังเข้าอยู่ตลอดครับตอนนี้จนน้ำท่วมหัวแล้ว ไม้เกี่ยวขึ้นมานะครับ มีชนอยู่นะครับ โอ้ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ ยังสวยงามเหมือนเดิมครับ น่าจะได้ห้าโลอยู่ครับ โอเค อ่ะมาดูลูกถัดมากันครับ อันนี้ก็น้ำ ลึกอยู่นะครับ แต่ไม่ลึกเท่าลูกที่แล้วเนาะลูกที่แล้วลึกกว่า นี่ครับ อันนี้ยังไม่ท่วมหัวนะครับ อุ้ยชนอยู่ครับชนอยู่ แรกๆก็ไฮไลท์นะครับเนี่ย โอ้ ว้าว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  ว้าวสวยงามอยู่ครับ ว้าวไอ้กับมีแต่ตัวใหญ่ครับโอ้โหไอ้กับหลายตัว เนี่ยครับปลาไอ้กับเนี่ยตัวใหญ่งั้นเลยครับ สวยงามอยู่ครับ อ่ะดูลูกตัดมากันครับ นี่ครับ น้ำไม่ลึกนะครับอันเนี้ยน้ำน้ำไม่ลึกเนี่ยครับใกล้ๆฝั่ง มันไม่ได้เข้าทุกลูกนะครับ แต่ที่ถ่ายมาก็ยังยังไม่มีพลาดเนาะเดี๋ยวดูลูกนี้มีไหม มีชนอีกนะครับมีชนอยู่ โอ้ยสวยงามครับ โอ้ตัวสวยๆกันเลย ว้าวว้าวว้าว โอ้ไซส์งามๆเลยครับ อ่ะมาดูรอบกลมกันมั่งครับ รอบกลมจะมีสองลูกนะครับ อ่ะนี่ลูกหนึ่งเนาะลูกลูกที่ผมรีวิวยังไปไม่ถึงนะครับ ที่รีวิวการดักให้ดูวันนั้น โม้ไว้เยอะด้วยลูกนั้นจะมีตัวเปล่าไม่รู้ อ่ะมีชนอยู่ครับ โอ้ตัวติด อ่ามีมีครับมี อ่ะพอได้ครับ โอ้ยกลับตัวนี้ ตัวเท่าปลานิลเลยครับไปกลับ เอาพอได้ครับ มาดูลูกถัดมากันครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวดึง ติดนะครับ ชนอยู่นะครับ มาลุ้นกัน จะมีตัวใหญ่มั่งไหม อ้าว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  มีตัวโตครับ โอ้ โหดูไซส์ครับ ว้าว โหลูกนี้สวยงามเลยครับ ดูตัวครับดูตัว ว้าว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  เนี่ยครับลูกที่รีวิวให้ดูนะครับ สามโมไว้เยอะ มองมาบนเรือเห็นเลยครับเนี่ยตายขาวแงคารอบเลย ไม่ได้เรื่องแล้วครับ โอ้สาคุยว่าหลักจะกระพือ ปักหลักซะแน่นเลย แต่มีเข้านะครับเนี่ยตายคารอบเนี่ยมองมาบนเรือขาวไงเอามีชนครับมีชน มีชนครับมีชน โอ้โหไอ้กราบไอ้กราบ อุ้ยพี่น้อง <laughs> เป็นไงครับเป็นไงครับ นี่ขนาดมีตายนะครับ เป็นไงครับทุกคนครับ โอ้ยไอ้กับตัวนั้น ตัวใหญ่จัดครับโอ้ปลานินดูไซส์ปลานินครับ โอ้ยนี่ขนาดมีตายคารอบนะครับ สวยงามสวยงาม เอเดี๋ยวลูกเดียวครับรอบเดี๋ยวไปลุ้นลูกสุดท้ายกัน ครับทุกคนครับรอบลูกสุดท้ายโดนยกนะครับ โดนลากออกมานะครับรอบอยู่โน่นนะ เนี่ยปากรอบอยู่โน่นนะครับ ดูโดนลากออกมานะครับ ไม่รู้ว่าดึงออกมาทำไม โอ้ มัดตูดรอบให้ผมใหม่ด้วยครับ ก็ยังดีที่มัดให้นะ มีปลาด้วยครับ เนี่ยครับ เนี่ยขนาดเขาวางลงไว้นะครับ ขนาดไม่ได้ดักเข้าที่ให้นะ ยังมีเข้าครับ อืม อ่ะเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันเลยครับ ก็พวกเรือด้วยกันนี่แหละ เห็น ถ้าอยู่บนเรือไปนี่เห็นเลย ก็เห็นหลังรอบเลย ก็ลงมาใกล้ๆเป็นไงอ่ะ ดูไอ้กับโคตร เนี่ยไอ้กับโคตรสะใจอ่ะ